สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังครับ แม้ว่าสหรัฐอเมริกาและยุโรปตะวันตกนั้นพยายามที่จะโดดเดี่ยวเศรษฐกิจรัสเซีย จาก ระบบโลกาภิวัตน์ การค้า การลงทุนการทำธุรกรรมระหว่างประเทศนั้น แต่ในรอบ 10 เดือนที่ผ่านมานั้น ได้แสดงเห็นว่า ปริมาณการค้าการลงทุน รัสเซียกับ ประเทศจีนประเทศอินเดียประเทศตุรกีประเทศ ในตะวันออกกลาง มีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และมีปริมาณของการใช้เงินสกุลท้องถิ่น อย่างชัดเจนโดยเฉพาะ เงินรูเบิล เงินหยวน แล้วก็ เงินรูปีเป็นต้นนะครับ เมื่อวานนี้ก็เช่นกันแอลจีเรียก็ได้ยื่นใบสมัคร อย่างเป็นทางการเพื่อเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ซึ่งแอลจีเรียนั้นเป็นประเทศหนึ่งของผู้ผลิตแก๊สธรรมชาติ รายใหญ่ของโลก โดยเป็นผู้ที่จัดหา แก๊สให้กับยุโรป ซึ่งในส่วนนี้นั้นเราเห็นว่า แอลจีเรียนั้นเป็นพื้นที่เป้าหมายที่ ยุโรปนั้น ให้ความสนใจในการหาก้อนไขมันทางเศรษฐกิจ แทนที่รัสเซีย เนื่องจากว่าการค้า แก๊ส ระหว่างรัสเซียกับยุโรปนั้น น่าที่จะเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป โดยเฉพาะ ราคาแก๊สที่สูงขึ้น อย่างเห็นได้ชัด ดังนั้น แอลจีเรียในฐานะที่เป็นประเทศที่ ส่งแก๊สไปในยุโรป อันดับต้นๆก็เป็นพื้นที่เป้าหมายแต่ ในวันนี้ แอลจีเรีย ก็ได้ยื่นใบสมัคร ใน เป็นสมาชิกของ BRICS ซึ่งก่อนหน้านี้ ก็มีอิหร่าน แล้วก็อาร์เจนตินา ได้ยื่นใบสมัครโดยอิหร่านนั้นได้รับ เข้าเป็น สมาชิกของ BRICS แอลจีเรียเป็นผู้ส่งแก๊สธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในแอฟริกาไปยังยุโรปซึ่งคิดเป็นประมาณ 11% นะครับถึง ปัจจุบัน โดยยุโรปนั้นได้พยายามที่เข้าไปเจรจากับ แอลจีเรียโดยเฉพาะโครงการ แก๊สทรานส์ซาฮารานะครับซึ่ง โครงการดังกล่าวนั้นก็ ผ่านประเทศแอลจีเรียนะครับซึ่งท่อแก๊สนั้นประมาณ 70% ผ่านแอลจีเรีย ดังนั้น ประเทศในยุโรปเนี่ย โดยเฉพาะอิตาลีนั้น ได้พยายามที่จะ เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการ วางแผนที่จะ ตกลงการจะซื้อขายแก๊ส แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าแอลจีเรียนั้น ท่อแก๊สข้ามทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้น เนื่องจาก ปริมาณแก๊สที่ผลิตนั้น ไม่เพียงพอนะครับในการ ลำเลียงแก๊สดังกล่าว และที่สำคัญก็คือว่า ทางแอลจีเรียนั้น จากการประชุม International Gas Forum ในเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก ที่ผ่านมานั้น ได้พูดถึงปัญหา แก๊สของตนเองว่า ประสบปัญหาขาดการลงทุนและก็เทคโนโลยี การขุดเจาะแก๊ส แบบใหม่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นั้น แอลจีเรียต้องการให้รัสเซียนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการสำรวจ เพื่อเพิ่มปริมาณแก๊สให้กับแอลจีเรีย และซึ่งแอลจีเรียนั้นถือว่าเป็น ซัพพลายเออร์ แก๊สทางเลือกในปัจจุบันให้แก่ยุโรป ด้วยเหตุผลที่ แอลจีเรียกับรัสเซียนั้นมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่น ทำให้ คาดว่าแอลจีเรียนั้นอาจจะไม่สนับสนุนแก๊สให้กับยุโรปโดยตรง อาจจะขายแก๊สให้กับเอเชียซึ่งมีต้นทุนที่สูงกว่าคือได้ราคาที่สูงกว่า ในการจำหน่าย โดยความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับแอลจีเรียนั้น เห็นได้ชัดเจนว่าทางแอลจีเรียนั้นงดออกเสียงในการลงคะแนนเสียงต่อต้านรัสเซีย ในกรณีของการปฏิบัติการทางทหารในยูเครนนะครับ แล้วแอลจีเรียก็ ต้องการจะจัดซื้อ เครื่องบินรบSu-57ระบบป้องกันภัยทางอากาศยาน S-500 และอาวุธ ยุทโธปกรณ์สมัยใหม่นะครับ ซึ่ง คาดว่าปริมาณประมาณ 7,000 ล้าน เหรียญสหรัฐอเมริกานะครับ ดอลลาร์ โดย แอลจีเรียและรัสเซียนั้น ได้มีการพัฒนาความร่วมมือทวิภาคีและการเสริมสร้างความร่วมมือในประเด็นนโยบายต่างประเทศ คาดว่าการที่ผ่านมานั้นเมื่อเดือน ที่ผ่านมานั้นเมื่อเดือนกันยายนนั้น ลาฟรอฟนั้น พยายามที่จะเข้าไปทำการชักจูงแอลจีเรียให้เข้ามา ร่วมกันสร้างระเบียบ ใหม่ ในฐานะที่เป็นสมาชิกในกลุ่ม BRICS นะครับ ซึ่งมูลค่าการค้า ระหว่างแอลจีเรียและรัสเซียนั้นเมื่อปี 21นะครับมีมูลค่าประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งยังไม่มากนะครับ แต่ ในปัจจุบันนั้น รัสเซียแอลจีเรียได้วางแผนความร่วมมือทางด้านการค้าเศรษฐกิจวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับโดยเฉพาะ แอลจีเรียมีแผนที่จะสร้าง โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีของรัสเซีย แล้วก็ แอลจีเรียนั้น ต้องการที่จะได้ ตู้ขนส่งสินค้านะครับในอุตสาหกรรมเหมืองแร่จากรัสเซีย แล้วก็รวมถึง การแลกเปลี่ยน เจ้าหน้าที่นะครับ วิศวกรในด้านการขุดเจาะแก๊ส น้ำมันนะครับ ของแอลจีเรียนะครับซึ่งรัสเซียมีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้นะครับ ความร่วมมือกัน ของแอลจีเรียกับรัสเซีย ที่เป็นสมาชิกของ BRICS ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ถือว่า แอลจีเรียเป็นประเทศ แอฟริกา อันดับ2รองจากอียิปต์นะครับที่ มีความสนใจในการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นะครับซึ่งรัสเซียนั้น เป็นผู้ส่งออก พลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นหลัก ในตอนนี้โดยควบคุมโซ่อุปทานกว่า 60% นะครับ ในตลาดโลก ดังนั้นเนี่ย การจำหน่ายข้าวสาลี การส่ง โรงงานพลังงานไฟฟ้านิวเคลียร์ การส่ง การใช้เงินสกุลรูเบิลนะครับ ในแอฟริกาเหนือ คาดว่า เราจะเห็นความชัดเจนมากขึ้น ว่า แอฟริกาเหนือตะวันออกกลางนั้น รัสเซียมีบทบาท ในการกำหนดโซนการค้าด้วยเงินรูเบิลแทนเงินดอลลาร์และทำให้การเข้าถึงเทคโนโลยี และ ความต้องการจำเป็นพื้นฐานของ ประเทศคู่ค้านั้น สะดวกรวดเร็วและ ไม่มีการ กีดกันทางการค้า คาดว่าประเทศซาอุดิอาระเบียตุรกี และก็อียิปต์ ก็จะเข้าร่วมกลุ่ม BRICS หลังจากนี้ เมื่อนั้นประเทศกลุ่ม BRICS ก็จะมี GDP มากกว่า 30% ของโลก และประชากรมากกว่า 50% ของโลก